สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เนี่ย ผมสบายดีขึ้นแล้ว ขอบคุณนะครับ นี่คนนี้เขาก็รับ add นะครับ หายไวๆนะครับแล้ว add ผมหน่อยอยากเล่นด้วย โอเค ผมเหมือนเห็นชื่อคนนี้แล้วแต่ลืมอ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้จำไม่ได้ละเดี๋ยว ผมจะ add เลยครับ ถ้าชื่อจะ add แล้วก็ ถ้าจะ add ชื่อเดี๋ยวผมจะบอกชื่อ แล้วก็ นี่ครับ ใช่ ก็นี่นะครับรับ add ผมอย่าเดี๋ยว ให้เดี๋ยวผมจะโชว์ชื่อนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปดูว่าจะมีใคร add ผมบ้างซึ่งวันนี้ผมไม่เปิดเพลง เพราะผมยังไม่ได้ ผมสบายขึ้นเยอะและเสียงผมก็เริ่มจะปกติขึ้นแล้ว แต่ก็ยังมีหวัดนิดหน่อย ผมยังต้องนอนข้างนอกแทนที่ผมจะได้อยู่ห้องแอร์นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีใคร add ผมละ ถ้าทุกคน add แล้วก็ ทุกคน add ชื่อได้ตามนี้เลยนะครับ ชื่อก็สามารถ add ได้ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับทุกคนจะ add ได้สองชื่อนะครับนี่อันแรกอันนี้เลยครับ ส่วนอันที่สองตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่ add ได้สองชื่อนะครับทุกคนถ้าทุกคนจะ add ก็สามารถ add ได้ ถ้าสมมติทุกคนจะ add แล้วก็มันจะขึ้นมาแต่ว่าสองคนสุดท้ายที่ผมไม่สามารถ add ได้ต้องขออภัยนะ มัน add ไม่ได้จริง ๆ ก็ก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ และกด subscribe และไปดูกันเลย ก็ขอบคุณคนที่ขอให้ผมถึงล้าน sub ไวๆและคนขอให้ผมหายไวๆนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ตอนนี้เราก็เข้า The Strongest Battleground กันเลยนะคะทุกคนซึ่ง ถ้าจะให้จริงๆเนี่ย ผมเข้า The Strongest Battleground มาแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ กระตุกมาก เอาล่ะ ถึงเวลาที่ผมต้องฟาร์มแล้วสินะท่านผู้ชมคือเกมมันเป็นอะไรของมันเนี่ย เออช่างมันของมัน เข้ามาเข้ามา เฮ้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  ทำท่าอะไรทำท่าอะไรให้ แน่แน่แน่ ทำแน่ทำไปตามอย่างนี้ผมรู้เลยคุณต้องทำอะไร ผมรู้นะ ผมคาดเดาอนาคตได้ว่าคุณแอบทำอะไร ช่วงนี้ผมก็สามารถพูดได้นิดหน่อยเลยนะ ดูดิเขาให้ผมฟาร์มฟรีๆเอ้ยหลบได้ นี่แน่ โอเคสวย จังหวะนี้เราอย่าให้โดนกวนนะคะทุกคน เอ้ย เอ้ย อ้าวอ้าวอ้าวอ้าฮ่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 า คุณนะแต่ทีหลังไม่ต้อง ฮีฮีฮี ฮีฮี ขอบคุณนะครับ ผมได้ล้างแค้นสักที ในที่สุด ulti เขาก็หมดแล้ว ถ้าผมพิมพ์อยู่เขามักจะทำสิ่งนี้ผมรำคาญเขามากแล้ว โอเค โดยเฉพาะนะครับทุกคน ผมจะ เลิกทำคลิปวิดีโอแนว เอมาโตประมาณนั้นอะที่ผมทำการโจมตีเพื่อนผมอะ เพราะเพื่อนผมเครียดไม่เอา ผมจะไม่ทำละแต่ผมจะทำคลิปแนวอื่น และผมเครียดกว่าเขาผมจะทำต่อ <laughs> ผมยังทำต่อครับทุกคน ผมยังทำต่อ แน่ๆ ผมต้องทำต่อ นี่แน่ ผมจะทำต่อล้อเล่น ไม่ทำแล้วแต่อย่ากวน อุ้ยไม่โดนอ่ะว้ายว้าย แต่ ก็ยังไม่สามารถทำอะไรผมได้เพราะว่า แม้ว่าคุณจะโหดแค่ไหน นี่แน่ ผมซัดทีเดียวเลย แป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้ผมเล่น The Strongest Battleground จนถนัดและผมเกลียดชังคนนี้มาก ไม่ต้องมาได้ไหม ผมรำคาญมากเลย ผมจะปวดหัวเพิ่ม แล้วนะผมจะทำคลิปแนวนั้นเพิ่มเพราะมันกวนผม นี่แน่ ดูสิทุกคนผมควรจะทำอะไรกับเขาดีเนาะ วิดีเขาทำอะไรอย่างนี้ผมต้องทำบ้างซะละ อย่างแรกคือหมอนี่มันชอบเนาะอยากให้ผมมาฆ่าเขานะ สงสัยอยากทุกคนอยากให้ผมฆ่าเขา ถ้าผมฆ่าเขาได้ เขาต้องจ่าย Robux ให้ผม ฮีอี แย่งผมฟาร์มอีก ไอ้ตายเถอะผมจะไป save รวมดีไหม ไปเลยถ้าสังเขาไปเลยผมไม่สนใจ นี่ ดี โอ้โห คนนี่ ตัวนี้มันน่ารำคาญมากเลยนะทุกคน ผมรู้สึกถึงความน่ารำคาญของเขามาก ผมจะทำคลิปแนวนั้นเพิ่มผมจะพูด ผมบอกผมจะเคลียร์ให้หมด แล้วก็คลิปในนั้นจะมีเพิ่มเติมนะ ทุกคนก็แค่กล่าวแค่นี้นะครับทุกคนโอเค จบนะ จบกันนะ ฉันจะทำให้แกเครียดขึ้นกว่าฉัน ฉันเครียดแกแล้วแกต้องเครียดฉันใช่ไหมล่ะฉันต้องทำให้แกเครียดขึ้นฉันรำคาญแกแล้วนะ ฉันรู้สึกไม่ไหวกับแกแล้วจะเป็นเปิดอันตีดี เอ๊ะตายต่อหน้าเลย ดูดิ ตัวนี้ดูตัวนี้ดิ วิกตดัมบี้อยู่ที่ผมพอดีเลย นี่ โอ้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  ตกใจอะดิ อย่าคิดนะ ต้อง reset ต่อหน้าเขา สวย โอ้ย มึงจะระเบิดแล้วนี่ พี่แกทำอะไรเนี่ย โอ้โหย ขอบคุณนะ ฉันจะได้กระโดดขึ้นไปได้ โค้งผ่านหน้า เดี๋ยวผมต้อง reset ต่อหน้าเขาละ อย่างแรก ฮะ กดฉันไว้ค่อยทีหลัง โอเค สวย จังหวะนี้เราก็ใช้จังหวะฟาร์มเขาทุกคน นี่ จะเล่นทำคลิปอย่างนี้ดีไหมเนาะ แต่ว่าอันนี้ช่วงสุดท้ายแล้ววันนี้วันที่ 29 ตุลานะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้ผมก็จัดการเขาไปได้แล้วหนึ่งรายนะ ซึ่งมันดีมาก ใครอยากให้ผมลองใช้ตัวไหนไหม ไม่ ไม่อยากใช้ ตัวโปรดผมคือไซตามะ โหดที่สุดเท่าที่เคยมาละ คอมโบก็เป็นแล้วต้องใช้หมัดด้วย นี่แน่ นี่แน่ เอาเลย อะไร คราวนี้ห้าม reset หนี ได้ ได้ เดี๋ยวเจอกัน ดูมันดิ มันต่อยผมเลือดผมเหลือน้อยเลย โอ้ย เนี่ย ผมเอาทั้งหมดเลย ที่เขา reset แต่แรกคือผมต้องรอให้เลือดเต็มก่อน ห้าม reset หนี ใช่ ไม่ reset หรอก ผมไม่ reset แต่ผมอยากจะเล่นอีเวท ไม่ชอบตัว ที่เล่นแล้วมัน มันกระตุกแถม โอ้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  ทีนี้เขาจะทำอะไรผมก็ไม่ได้ ฮะ เขายังฟาร์มต่ออีก คิดว่าฉันไม่รู้อะ แน่ เปิดใช้งานอัตโนมัติย้ายปุ่ม นี่ คอมโบเลย คอมโบเลย โอเค สวย เล่นกับถังขยะซะอีก อยากจะเอากับผมอีกเหรอ ก็รู้ว่าจะต้องใช้วิธีการของผมแล้วล่ะ ไม่รีเซ็ตหนีได้แต่ผมต้องฟาร์มก่อน สวย โอเค โอ้ เราต้องฟาร์มต่อ โอเค นี่แน่ ชิมแปนซี ชิมแปนซี นี่ เป็นแฮตทริก นี่ อ่าฮะ ทีใช้มาต่อเนื่อง ปรึ๊บ สวยใช้มาต่อเนื่องแต่เราต้องฟันต่อค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมต้องเปิดอันตีละ ไม่รีเซ็ตตัวหนีได้แต่แค่ต้องฆ่าเขา ถ้าหากวันนี้ผมฆ่าเขาได้2ครั้งตอนนี้ผมฆ่าได้1ครั้งละ หากผมฆ่าได้1ครั้งคลิปวิดีโอนี้จบทันที ไป นี่ โอ้ แล้วจริงก็พุ่งเข้ามาโจมตีสิ เข้ามาเลย เอ๊ะ เดี๋ยว เว้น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  ปลดล็อกก่อน ละ ถึงเวลาแล้วล่ะที่ผมจะต้องเปิดอันติเมต อย่างแรกเขาไม่ยอมกะ ว้าว เข้ามาเลย นี่ เข้ามาเลยพุ่งเข้ามา เข้ามาเลยคุณอาโปโอ้โห เดี๋ยวคนเข้าเยอะผิดปกตินะ อะไร อะไร โอ้โหโว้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  เอ้ย โอเค รอบสอง ไป สวย 200 กว่าเลยเหรอ แรงเกินไปไหมนั่นอ่ะ โอ้โห ยินขึ้นเต็มเลยแสดงว่าผมฆ่าเขาได้แล้ว ก็คือจบแล้ว จบแล้ว โอ้ my god นี่ผมทำอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าแค่สักนิดเดียว ตอนนี้ก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้ว ซึ่งเราจะถ่ายคลิปแนวฮาโลวีนเยอะขึ้น ตี ฮะ ดีเด นี่ โอ้โห ห้าม reset หนีนะ ห้าม reset หนีนะ ห้าม reset หนีนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าผม combo ใครจะมาเริ่มได้แล้ว แต่ว่าช่วงนี้ combo ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เริ่มตายแล้ว ถ้าเขาตายแล้วก็เขาแพ้แน่ แต่ผมไม่ยอม ผมก็ให้เปรียบเขาไปหน่อย หนี คุณจะขัดจังหวะผมไม่ได้ นะ ไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ย reset ตัวหนีไม่ได้นะ ห้าม reset หนีนะ บอกไว้ก่อนห้าม reset หนีนะ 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 เข้ามาเลย มาเลย โอ้คนดูอยากโดน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอา เอาขอโทษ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 โอ้ เอาเหอะตบ อีกแล้วนะคนดู ขอโทษ ขอโทษ โทษ โทษ มือมันเผลอลั่นนะดิ นะ คราวนี้ห้าม reset ตัวหนีใช่ใช่ ห้าม reset เตะอะไรอะ โอเคโอเคสวย คุณอาโปเขาอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยเขาไปไหนแล้วนะ อะไรอะ โอ้ สวย บีบ อีโมคอน1อีโมคอน10 250 Robux เลยเหรอ ผมก็ไม่ค่อยจะมี Robux เยอะซะด้วยสิเรา ช่างมันก่อนแล้วกัน ผมจะไปเล่นอีเวทนะ ตอนนี้ก็น่าจะใช่เวลาตัวสุดท้ายก่อนที่จะได้ไปเล่นบรอล นั่นเอง เอ๊ะนั่นมันคุณอาโปนี่ สบายดีไหมจ๊ะหนูน้อง โอ้โอ้โอ้สงสัยไม่จะนี่แน่ บอกไว้ก่อน ฮึบ อ้าวคุณอาโปอยู่นี่เหรอ นึกว่านั่นคือคุณอาโปฟาร์มอยู่ ก็คิดผิดได้ เผลอไปตบคนดู นี่โอ้ยเย้ย มาเป็นจังหวะสวยเลย จะคอมโบมัน นี่ผมไม่ได้อ่อนให้มันเลยนะเนี่ย โอ้ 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 อีกแล้วนะ again ตูมระเบิดมันโกโอ้ขันเลย โอ้หัวแทบไม่เหลือ โอ้โห หัวแทบไม่เหลือเลยอ่ะ จะบอกเขา จบ คลิปละ จบคลิปละ ก็นะคะทุกคน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะทุกคน อย่าลืมกดไลค์นะครับทุกคนและ ก็กด subscribe ด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายสวัสดีครับ อะไร จบเร็วจัง ผมขอตอบแชทเขาแป๊บนึงนะ ไม่เร็วเลย ไม่เร็วเลย18 นาทีกว่า 18 นาที โอเคนะทุกคนบายนะทุกคน